เป็นหนังสืออีกเล่มนะครับที่ฉายภาพเรื่องราวของชายอย่างเอ็ดเวิร์ด สโนเดนได้อย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ Permanent Record เป็นหนังสือที่เขาเป็นคนแต่งเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาเองนะครับ โดยเป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่เขายังวัยเด็กนะครับ แล้วก็การที่เขามาทำงานในหน่วยงานอย่าง เอ็น เอส เอ หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเนี่ย แล้วไปเจอกับอะไรบางอย่างที่ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเองเนี่ยไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศที่มีเสรีภาพประชาธิปไตยขั้นสูงอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วหนังสือเล่มนี้ Permanent Record มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Book นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เพิ่งได้อ่านจบไป มีความน่าสนใจในหลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการสอดแนมประชาชนนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆของรัฐบาล หนังสือที่มีชื่อว่า Permanent Record นะครับ เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกโดย เอ็ดเวิร์ด สโนเดน หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างดีนะครับ กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ออกมาแฉเรื่องราวของรัฐบาลสหรัฐนะครับ กับการสอดแนมประชาชนของพวกเขานะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยได้ตีแผ่เรื่องราวรายละเอียดมากมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องว่าตัว เอ็ดเวิร์ด สโนเดนเองเนี่ยได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไรนะครับ มันเป็นกึ่งหนังสือ biography นะครับ ประวัติของสโนเดนด้วยตั้งแต่ตอนตั้งแต่ยังเด็กนะครับ มันมีวิธีคิดต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขานะครับ ความน่าสนใจของสโนเดนก็คือการที่มีโอกาสได้เข้าไปทำงานในหน่วยงานความมั่นคง อันดับต้นๆของโลกนะครับ ทั้ง ซี ไอ เอ รวมถึง เอ็น เอส เอ เองนะครับ ที่ที่นี่เองนะครับ ที่เขาได้ไปเจอข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาสามารถนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยออกมาแชร์ให้โลกได้รับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลอเมริกานะครับได้ทำการสอดแนมข้อมูลต่างๆของประชาชนนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างที่พวกเขาทำผ่านหน่วยงานอย่าง เอ็น เอส เอ เองเนี่ยก็มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าประเทศที่มีเสรีภาพ มีประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งมากๆอย่างอเมริกาเนี่ยจะมีการสอดส่องพฤติกรรมประชาชนทั่วไปมากมายขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการใช้ข้อมูลในการค้นหาสิ่งต่างๆในโลกออนไลน์ผ่าน Google เอง หรือเครือข่ายโซเชียลมีเดีย การใช้อีเมลต่างๆนะครับ แม้กระทั่งการแชทหรือการโทรศัพท์นะครับ ก็ถูกดักฟังอยู่แทบจะตลอดเวลานะครับ โอ้โห มันเป็นฐานข้อมูลที่ใหญ่มากๆนะครับ โครงการที่มีชื่อว่า Prism นะครับ ที่เป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับ มันมี รายละเอียดของเอกสารและหลักฐานมากมายนะครับที่บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา และการที่บริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆแห่งนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Apple Facebook Microsoft หรืออีกมากมายนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการให้ข้อมูลกับเหล่ารัฐบาลหน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะครับ แม้พวกเขาจะออกมาปฏิเสธในภายหลังก็ตามนะครับแต่ว่าหลักฐานที่ Snowden ได้เปิดเผยออกมาเนี่ยมันค่อนข้างชี้ชัดไปอย่างชัดเจนนะครับข้อมูลพวกนี้มันจะหลุดออกมาได้ยังไงนะครับถ้าไม่ได้รับการยินยอมจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เหล่านี้มันเป็นคำถามที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับว่าแล้วที่เรากำลังใช้งานกันอยู่นะครับในตอนนี้ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับพวกเขามีการสอดแนมพวกเราอยู่หรือไม่แน่นอนว่าในเครือข่ายหรือแพลตฟอร์มอย่าง Facebook เองเนี่ยพวกเขาก็ต้องสอดแนมอยู่แล้วนะครับเพื่อเอาพฤติกรรมของพวกเราเนี่ยไปนำไปประมวลผลแล้วก็ไปแสดงผลโฆษณาให้มีความแม่นยำนะครับแต่ปัญหาก็คือข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลเชิงพาณิชย์เพียงอย่างเดียวหรือไม่นะครับมันถูกนำไปใช้ในเรื่องของความมั่นคงด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมานะครับมันมีประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกาด้วยนะครับที่พวกเขาเข้าไปดักฟังดักข้อมูลต่างๆข้อมูลทางธุรกิจก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเราเอาทุกอย่างไปฝากไว้บน Cloud Server ของบริการใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะจาก Silicon Valley เองนะครับและพวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปใช้อะไรนะครับมันเป็นความได้เปรียบอย่างชัดเจนมากๆนะครับถ้ามีข้อมูลเหล่านี้โดยเฉพาะข้อมูลทางด้านธุรกิจต่างๆนะครับตัวเลขต่างๆมากมายนะครับที่เราโยนเข้าไปในระบบคลาวด์มันมีผลอย่างชัดเจนมากๆนะครับต่อความได้เปรียบทางด้านการค้าหรือทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับลองจินตนาการง่ายๆนะครับหาก มีข้อมูลของความต้องการสินค้าใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับประเทศต่างๆก็สามารถที่จะผลิตสินค้าที่คนในประเทศนั้นต้องการเนี่ยมาตอบโจทย์ให้กับประเทศนั้นๆได้นะครับมันก็สร้างความได้เปรียบอย่างชัดเจนมากๆนะครับในเรื่องภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศโดยเลยด้วยซ้ำนะครับตัวอย่างจีนเองเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับว่าเราใช้แพลตฟอร์มต่างๆของพวกเขานะครับทั้ง Alibaba Lazada Shopee เองนะครับแม้จะเป็นเจ้าของโดยคนสิงคโปร์แต่ว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ Tencent ของประเทศจีนข้อมูลเหล่านี้เนี่ยแทบจะเปรียบเสมือนโหทองคำชัดๆนะครับข้อมูลทองคำที่ทำให้เราพ่อค้าแม่ค้านะครับโดยเฉพาะจากประเทศจีนเองเนี่ยได้รู้พฤติกรรมต่างๆของคนในแถบอาเซียนนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเองซึ่งพวกเขาก็สามารถที่จะผลิตอะไรก็ได้นะครับที่จะมาขายสินค้าให้กับพวกเราได้ซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะได้เห็นที่พ่อค้าชาวจีนมีเพิ่มมากขึ้นนะครับที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มมาตั้งโกดังต่างๆในประเทศไทยเองนะครับอาศัยข้อกฎหมายต่างๆที่มีการเจรจาทางการค้ากันไว้นะครับซึ่งทำให้พวกเขาได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับทำให้แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยพ่อค้าคนกลางนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ยากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมัน ส่งผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยนะครับเพราะว่าพ่อค้าคนกลางมันก็ต้องมีการจ้างงานมีการเสียภาษีอยู่แล้วนะครับหากพวกคนเหล่านี้เนี่ยหายไปมันก็ทำให้ภาษีต่างๆที่ควรจะเก็บได้เนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับเป็นการสั่งสินค้าโดยตรงไปที่ประเทศจีนได้พ่อค้าชาวจีนก็ได้รับเงินโดยตรงโดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายหรือว่าช่องว่างทางภาษีต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นทำให้ภาษีต่างๆก็แทบจะไม่ต้องจ่ายนะครับมันแตกต่างจากการขายโดยพ่อค้าที่เป็นคนไทยส่วนเรื่องของ Permanent Record เองนะครับมันก็แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนบางอย่างด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของโลก ไอ ที เองแม้กระทั่งหน่วยงานระดับสูงที่เป็นความมั่นคงของชาตินะครับอย่าง เอ็น เอส เอ เองก็ยังมีช่องโหว่มากมายที่ทำให้คนภายในเนี่ยก็สามารถที่จะนำเอาข้อมูลความลับสุดยอดอย่างที่ Snowden เองเนี่ยได้นำออกมาเปิดเผยนะครับออกมาได้นะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกับหลายๆองค์กรนะครับบางครั้งเนี่ยเรื่องของ security เป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายๆองค์กรเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญของมันแม้กระทั่งรัฐเองนะครับซึ่งก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับให้กับหลายๆชาตินะครับในเรื่องของหน่วยงานโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงระดับสูงที่มีความลับมากมายนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานอย่าง เอ็น เอส เอ เองหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีเคยข้อมูลที่หลุดออกมานะครับจาก WikiLeaks เองที่มีการเปิดเผยข้อมูลโหทางการทูตหลายๆแห่งนะครับโหทำให้เดือดร้อนกันทั่วโลกนะครับในตอนนั้นต้องมีการปรับ ตัวทูตต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากมีการหลุดข้อมูลจาก WikiLeaks เองเพราะว่ามันเป็นการส่งข้อความกันภายในของรัฐบาลนะครับข้อมูลที่ประเทศต่างๆอาจจะมีการนินทาอะไรบ้างนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ามันเป็นข้อมูลลับที่มีคนที่จะหลุดออกมาเช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอ็น เอส เอ ในเคสของ Snowden นั่นเองแต่มันก็เหลือเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหลุดลอดแม้กระทั่งในสภาทั้งสวสส ต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางคนก็แทบจะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับหน่วยงานด้านยุติธรรมศาลต่างๆเนี่ยก็มีการข้ามโปรเซสหลายๆอย่างไปนะครับเป็นความลับขั้นสุดยอดของรัฐบาลนะครับในการจัดการเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการโจมตี ไนน์ อีเลฟเว่น เนี่ยก็อาจจะมีการมอนิเตอร์เฉพาะบุคคลเพียงเท่านั้นนะครับรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในยุคก่อนปี สองพันหนึ่ง เองเนี่ยมันก็ยังไม่แพร่ระบาดเครือข่ายทางด้านอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มต่างๆมันไม่มากมายเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโหทั้งชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยต้องใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันกลายเป็นปัจจัยที่ห้าในการดำรงชีวิตของมนุษย์เราไปซะแล้วนะครับทำให้ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับไปอยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ทั้งเรื่องสถานที่ความชอบสิ่งที่เราค้นหาความลับต่างๆนะครับที่มาจากการค้นหาของเรานั่นเองนะครับที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะ มาสอดส่องพฤติกรรมเหล่านี้ของเราได้นะครับ ซึ่งมันคงไม่เกินเลยนะครับที่จะเรียกได้ว่ามันเป็นการปฏิวัติทางด้านข้อมูลครั้งใหญ่โดยเฉพาะเรื่องราวของความเป็นส่วนตัวที่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากเกิดข่าวนี้ออกมานะครับก็มีการปรับปรุงกันยกใหญ่นะครับแพลตฟอร์มต่างๆเริ่มหันมาให้ความสนใจในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของข้อมูลความปลอดภัยของข้อมูลนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคงยากที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับในสหรัฐอเมริกา แต่ข้อมูลทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นนะครับถึงเคสตัวอย่างที่สำคัญมากๆนะครับของการสอดส่องพลเมืองจากหน่วยงานของรัฐที่ดูแล้วเหมือนกับพวกเขากำลังทำเกินขอบข่ายอำนาจตามกฎหมายของพวกเขานั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของหนังสือ Permanent Record ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ